ผม ร้อยโทขวัญชัยอากรจิตวีเป็นนายฐานเวรมณฑลทหารบกที่44ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ ผมพลตรีสมคิดเผือกผู้บัญชาการกรมทหารบก ครับ
ไฟฟ้านะครับ
ครับ
การจราจรต้อง
สำหรับการฝึกภาคสนามของนักศึกษาวิชาทหารนะครับก็มันจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนักศึกษาวิชาทหาร
ปลอดโปร่งอย่างเช่นบนถนน นักเรียนจะสามารถทำ CPR บนถนนได้ไหม ไม่ได้ดังนั้นต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกมายังพื้นที่ปลอดภัย
นะครับ ปัจจุบันเนี่ยตัวเด็กเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนลำบากนิดลำบากหน่อยเนี่ยก็จะไม่เหมือนเมื่อก่อน
พื้นที่ปลอดภัยในที่นี้ก็คือหนึ่งพื้นในการทำ CPR หรือการกดนวดหัวใจหรือทำ
ซึ่ง
ฟื้นคืนชีพเนี่ยหนึ่ง
ลำบากเยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย
ต้องเป็นพื้นราบแข็งนะครับ
ถ้าน้องๆนักศึกษาวิชาทหารเนี่ยได้มาฝึกภาคสนามแล้วเนี่ยเขาจะได้
จะไม่เป็นแอ่งนะครับ มันจะมีประสิทธิภาพต่อการ ทำ CPR มาก
เหมือนกับเป็นการฉีดวัคซีนชีวิตให้กับน้องๆนักศึกษาวิชาทหารเขาจะได้มีภูมิ
CPR หลักๆของ CPR คือการปั๊มหัวใจเพื่อให้เลือด ขึ้นไปเลี้ยงสมอง ใช่ไหมครับ
คุ้มกันในการดำเนินชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า
ไม่ให้สมองขาดเลือด ถ้าสมองขาดเลือดนานกี่นาที
เขาจะได้รับทั้งวิชาความรู้วิชาทหารแล้วก็รวมทั้งประสบการณ์ต่างๆการกินอยู่หลับนอนการใช้ชีวิตร่วมกับ
เท่าไหร่ 4 นาที 4นาทีถ้าขาดเลือดก็อาจจะเป็น เจ้าชายนิทรานะครับ หรือว่า
เพื่อนๆนักศึกษาวิชาทหารแล้วก็ได้เรียนรู้
ไม่ปกติแล้ว เพราะฉะนั้นในการช่วยฟื้นคืนชีพเนี่ย
ในเรื่องการช่วยชีวิต
เราต้องช่วยให้เร็วที่สุด
การเรียนรู้ในเรื่อง
คำว่าเร็วในที่นี้ก็คือ
การดำรงชีพในป่า
ตั้งแต่การประเมิน
การเรียนรู้ในวิชายุทธวิธี
ถ้าการประเมินก็คือไม่ต่ำกว่า10วิ
รวมถึง
นับในใจเลยไปเจอ
ด้านอื่นๆ ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นการกระโดดหอ
ผู้ป่วยหนึ่งราย ไปตบเรียกคุณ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 ช่วยเลยครับ
การกระโดด
มีคนหมดสติ
หอ 34 ฟุตทดสอบกำลังใจ แล้วก็ในเรื่องความอดทน
โทรตาม 669 ใช่ไหมเดี๋ยวครูจะสาธิต
อดกลั้น
ขั้นตอนการปฏิบัติให้ดูก่อน
ว่าในบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่อยากทำ
ถ้าไปเจอปุ๊บ นักเรียนมาถึงก็พื้นที่ปลอดภัยนะครับมองซ้ายมองขวาพื้นที่ปลอดภัยเสร็จนักเรียนก็
แต่เขาต้องปฏิบัติ โดยที่ มาตรการเรื่องความปลอดภัยต่างๆ
ปลุกเรียกได้เลยนะครับ คุณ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 
ของ หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่
ช่วยเลยครับมีคนหมดสติโทรตาม 1669 เอาเครื่อง AED มาด้วยถูกต้องไหม
44 เขาก็ได้ดูแลเป็นอย่างดีมีการเตรียมการ
พอหลังจากนั้นให้เอามือสันมือกดหน้าผากเชยคางตาดูหูฟังไม่เกิน10 วิ
ครูฝึกก่อนที่นักศึกษาวิชาทหารจะเข้ามาทำการฝึก ได้มีการ
พอครบ10วิ
ดูแลเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยเรื่องความปลอดภัยของนักศึกษาวิชาทหาร
หาจุดปั๊มแล้วนักเรียนก็เริ่มปั๊มได้เลยนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียน
เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคลมร้อน
เริ่มมีการสาธิตอ่ะมา ลุกครับ
เรื่อง heat stroke รวมถึงเรื่องกล้ามเนื้อสลายนะครับ ก็คือจะมีการดูแลเป็นอย่างดีไม่ให้เด็กขาดน้ำ พยายามเน้นการดื่มน้ำเยอะๆทุกๆชั่วโมง แล้วก็มีการดูแลเด็ก
เดี๋ยวให้นักเรียนประจำหุ่นนะครับประจำหุ่น
ตรงไหนที่ว่ามีโรคประจำตัว หรือมีเกณฑ์เสี่ยงเราก็จะจับตามองเป็นพิเศษ
เอา สมมุติว่าตอนนี้พื้นที่ปลอดภัยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ปัจจุบันนะครับมีโครงการเติมคนดีครั้งยิ่งใหญ่1 ล้านคนให้สังคม ซึ่งโครงการนี้ได้รับการตอบสนองและได้รับความร่วมมืออย่างดีมากๆจากทั้งตัวนักศึกษาวิชาทหารเองตัวผู้ปกครองตัวครู แล้วก็ตัวสังคมนะครับให้ความร่วมมือดีมากๆโครงการนี้เลยเนี่ยก็คือการทำความดีให้ครบ3มิตินักศึกษาวิชาทหาร1คนเนี่ยจะต้องทำความดี ทั้งดีต่อครอบครัว ดีต่อโรงเรียนแล้วก็ดีต่อสังคม เด็ก1คนจะต้องทำความดีให้ครบ3มิติ แล้วก็ทำความดีทุกครั้งที่ทำความดีให้เขียนข้อความสั้นๆวันเวลาแล้วก็กิจกรรมที่ทำแล้วก็โพสต์ลงในเว็บไซต์แอปพลิเคชันของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนคล้ายๆโพสต์ Facebook นะครับแล้วก็ข้อมูลตัวนี้เนี่ยก็จะติดตัวนะครับติดอยู่ในระบบเนี่ยไปเป็น10 ปี 20 ปีไปเลยตลอดนะครับน้องๆนักศึกษาวิชาทหารเนี่ยใครที่ทำความดีมากก็จะถูกบันทึกมากจะเป็น portfolio ของน้องๆนักศึกษาวิชาทหารท่านนั้นเลย ทั้งหมดกี่ผลัดอ่ะ
คือ16ผลัดครับทั้งชายทั้งหญิงทั้งปี
16 ผลัดนะ ยาวหน่อย9 มีนา มีรอยต่อไหมจบผลัดนี้เสร็จมีเว้นไหมหรือว่า อันนี้ของหน่วยสร้างเองรุ่นหนึ่ง ห้องน้ำอยู่
ในวันนี้ มีระเบียบวาระการประชุมด้วยกัน5วาระรายละเอียดตามมณฑลทหารบกที่ 44 ได้กรุณากล่าวต้อนรับ ขอเรียนเชิญครับ
เรียนผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนที่เคารพการมณฑลทหารบกที่ 44 วันนี้ ผมและข้าราชการในมณฑลทหารบกที่ 44 รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ต้อนรับท่านผู้บัญชาการ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนและคณะ ที่ได้เดินทางนักศึกษาวิทยาทหารชั้นปีที่ 1 ถึงปีที่ 5 ทั้งหญิงและชายในพื้นที่จังหวัด ชุมพรและจังหวัดเห็นสภาพของหน่วยมณฑลทหารบกที่ 44 นะครับ เพื่อ เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน ในโอกาสต่อไป
ครับลำดับต่อไปขอเข้าสู่ระเบียบวาระที่1ขอเรียน
ที่ 44 ท่านผู้ครูทุกท่านสำหรับวันนี้นะครับผมและคณะนะครับก็ได้มีโอกาสมาตรวจเยี่ยมการฝึกภาคสนามของนักศึกษาวิชาทหารของมณฑลทหารบกที่ 44 ในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอฟังรายละเอียดนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมขอ ขมวดตอนช่วงท้ายนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อกี้ในห้องประชุมเนี่ยผมก็น่าจะได้พูดคุยเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับอะไรที่ซ้ำผมก็อาจจะไม่ได้พูดนะครับก็ ขอขอบคุณสำหรับการต้อนรับและก็เตรียมการสำหรับการบรรยายสรุปให้ฟังและก็เตรียมการ
ครับขอบคุณครับ ลำดับต่อไปขอเข้าสู่ระเบียบวาระที่2จะเป็นการชี้แจงของหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 44 ครับ 14 ขอนำเรียนบรรยายสรุปการปฏิบัติของหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 44 เพื่อมาทราบดังนี้ ประวัติหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 1520 มีพื้นที่ตั้งอยู่ในค่ายเขตอุดมศักดิ์
ที่จะได้มีเวลาไปตรวจการฝึกนักศึกษาวิชาทหารหรือพบปะมากขึ้นนะครับ เอาผมพูดถึงเรื่องการฝึกก่อนนะครับการฝึกเนี่ยขอให้ทางหน่วยฝึกนักศึกษาวิชา CPR เป็นเสร็จแล้วก็มีความมั่นใจ
และวิชาที่หน่วยบัญชาการ รักษาดินแดนได้กำหนดประกอบด้วยการยิงปืนด้วยกระสุนจริง การเดินแผนที่เข็มทิศ การดำรงชีพในป่า การอบรมให้ความรู้ในเรื่อง การปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติการปลูกจิตสำนึกนักศึกษาวิชาทหารได้ทำคลิปเชิญชวนการทำความดีเพื่อสร้างความเข้าใจในการทำกิจกรรมดำเนินการ
อย่าไปกลัวพลาด
สำหรับหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 44 ก็จบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ครับ การเพิ่มเติมขอเรียนเชิญครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอสรุปเลยแล้วกันนะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับได้มีโอกาสคุยกับทางคณะผู้บังคับบัญชาของมณฑลทหารบกที่ 44 ผมไม่ทราบว่าโครงการภัยเนี่ยนั่นก็หมายความว่าไอ้เครื่องช่วยฝึกต่างๆทั้งหลายเนี่ยเราจะต้องมีการตรวจตาให้ดีตรวจตาให้อะไรที่มันมีเกณฑ์เสี่ยงเราต้องตรวจตาก่อน ถ้าปลอดภัยเสร็จปุ๊บเด็กค่อยใช้ นะครับเรื่องฮิสโตนะครับหรือกล้ามเนื้อสลายนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยมันก็คือเด็กขาดน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเน้นย้ำในส่วนของเรื่องการดื่มน้ำให้เยอะ นะครับถ้าลงโทษ ตามระเบียบก็คือเรื่องการออกกำลังกายเป็นหลัก ไม่มีการใช้กำลังหรือลงไม้ลงมือ ไปตามระเบียบลงโทษก็ออกกำลังกายไป เด็กควรจะได้ประโยชน์ นะครับแล้วก็ที่เหลือก็ไปบัตรในการไป ให้เยอะ นะครับตรงนี้สำคัญไหร่ถ่ายรูปบริจาคโลหิต นะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยโพสต์ลงในแอปพลิเว็บไซต์แอปพลิเคชันของหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน นะครับ เด็กหนึ่งคนต้องทำความดีครบสามมิติเฉพาะดีต่อเรียนแค่ทำให้ครบทุกกิจเฉพาะดีต่อสังคมก็ทำให้ครบทุกกิจเฉพาะ ทำเสร็จปุ๊บเด็กคนนั้นเนี่ยทำความผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 และคณะ แล้วก็รวมทั้งอาจารย์ผู้กำกับและสัตว์วิชาการทุกท่านนะครับเจ้าที่ครูทุกคนนะครับที่ให้การต้อนรับและก็บรรยายสรุป